สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มารับชมแนวทาง ตัวเลขนะครับก็เป็นสูตรหลักร้อยบน 3 ตัวเลขนะครับประจำงวดวันที่ 16/12/67 ลงครั้งที่ 1 ใน YouTube นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่นำมาให้ท่านผู้ชม พินิจพิจารณานะครับ ก็เป็นสูตรหลักร้อยบน 3 ตัวเลขนะครับ ซึ่งก็นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ในงวดที่ผ่านมาหลายๆ ครั้งก็หลุดไปนะครับ5ตัวเลขก็ยังหลุดนะครับ ต่อไปก็เอา3ตัวเลขพอนะครับ สำหรับทางช่อง we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพียงเท่านั้นนะครับรับชมรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้5ตัวเลขก็ยังหลุดนะครับก็คงจะกลายเป็นเลขดับไปนะครับ ในหลักสิบ <laughs> หลักหน่วย10ล่างหน่วยล่าง10บนหน่วยบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขดับไปนะครับ5ตัวเลขนั้น <laughs> เพราะว่าไม่เข้านะครับ ก็คิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมานะครับก็เอา3ตัวเลขนะครับให้ท่านผู้ชม พิจารณานะครับรับชมเพื่อ เป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็มาดูผลสถิติ ตัวเลขที่ออกไปแล้วนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 1/10/67 ออก 7186559 16/10/67 ออก 48296200 1/11/67 ออก 536044 32 16/11/67 ออก 18722138 1/12/67 ออก 66984361 นะครับ เลข3ก็มา3งวดติดนะครับ32 38 34 43นะครับ ส่วนเลข คู่เบิ้ลคู่หาบก็มี4422นะครับ และล่าสุดไม่มีหาบนะครับก็ไปหาบอยู่ข้างหน้า นะครับ669นะครับ เลขพี่น้องก็จะมี32 21 43นะครับก็คือเลขพี่น้อง ถ้านับขึ้นไปก็จะเป็น56นะครับหรือว่า54นะครับ ถ้าเลขพี่น้องมานะครับ วันที่ 16/12/67 ก็รอลุ้นผลนะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยบน3ตัวเลขนะครับผมก็จะเอา หลักหน่วยล่างพอนะครับมาเป็นตัวเลขแรกเลยนะครับ ตรงนี้หลักหน่วยล่างออก28ก็คือ8นะครับ ก็8เป็นตัวเลขแรกเลยนะครับ ตามวงกลมตาม ฉีดสี นะครับ สีน้ำตาลตัวเลขแรกนะครับก็เอา8เป็นตัวเลขแรกเลยนะครับ ฉะนั้น8บวก2ก็เท่ากับ10ก็เอา0นะครับลงท้าย0นะครับ10ฉะนั้น0ไปบวก6ก็เป็น6นะครับ หลักร้อยบน3ตัวเลขก็จะมี806นะครับ ซึ่งวันที่1/09/67ออก199606 2ตัวล่างออก94นะครับ เลข6ก็เข้าหลักร้อยบนนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ เขาชอบออกนะครับ ในเมื่อชอบออกแบบนี้ก็จะเอามาแบบนี้นะครับ หลักร้อยบน3เลขพอนะครับ <laughs> ก็แนวทางตัวเลขก็คิดมากไปก็ไม่ดีนะครับ เขาชอบออกง่ายๆนะครับตัวเลขทุกวันนี้ นะครับ ก็เข้าหลัก ร้อยบนคือเลข6ในตำแหน่งที่3นะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเพราะว่าการคิดคำนวณย้อนหลังยังไงก็ต้องเข้านะครับเพราะว่า เห็นตัวเลขที่ออกมาแล้วตามตำแหน่งนะครับที่ชอบออกบ่อยนะครับ ต่อไปก็นำ199 606 94นำมาตั้งนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือ4ก็เลข4มาเป็นตัวเลขแรกเลยนะครับ ตามขีด สีน้ำตาลนะครับเลข4เป็นตัวเลขแรกจากนั้น ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ4 4ไปบวก2ก็เป็น6 6บวก6เท่ากับ12ก็เลข2นะครับ หลักร้อยบนมี462นะครับซึ่งงวดถัดมาวันที่ 16/09/67 ออก608 662 2ล่าง37นะครับ ก็เข้าหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข6ไปอีกแล้วนะครับ ก็ หลักหน่วยบน หลักหน่วยล่างเราก็เพิ่ม2เราก็เพิ่มไปอีก6นะครับ ก็จะเป็น462นะครับก็มาหลักร้อยบนนะครับส่วน62ก็ ตัวแถมนะครับมา2ตัวบนด้วยนะครับ <laughs> ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ ก็ยังงงๆนะครับ ทำไมออกแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเลขก็ออกแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ออกอะไรก็ดูนะครับ หลักหน่วยล่างออกอะไรก็เอาตัวนั้นมาเป็นหลักร้อยเลยนะครับ <laughs> น้ำยอกเอาน้ำบ่งนะครับ พอเราตามแล้วเขาจะมาเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ตัวเลขทุกตัวเลขก็สามารถมีขาเดินได้นะครับ <laughs> แต่ก็อย่างว่านะครับก็ต้องโปร่งใสทุกตำแหน่งนะครับ ก็นำ608 6 2 3 7นำมาตั้งนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลข7นะครับก็เลข7มาวางเลยนะครับ เป็นตัวเลขแรกนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ7ก็เท่ากับ7นะครับก็เท่ากับ7เป็นตัวเลขแรก จากนั้นนำ7ไปบวก2คงที่สีน้ำตาลนะครับ7บวก2ก็เป็น9 9บวก6ก็เท่ากับ15ลงท้าย5ก็เลข5นะครับ หลักร้อยบน3เลขมี795นะครับ ซึ่งวันที่1/10/67ออก718 665นะครับ2ตัวล่างออก59นะครับ เลข6อยู่ไหนครับ เลข6อยู่ไหน เลข6ไม่มานะครับ <laughs> ก็พิจารณานะครับแต่ว่า795นี้ก็มา วินตัวเลขเข้า59อยู่นะครับเขาไปเข้าไปหลักหน่วยล่างนะครับ ไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับเลข5นะครับเลข6ไม่มีนะครับ จับเป็นคู่ก็จะมี79 75 95นะครับ ก็จะเข้าคู่2ตัว9559นะครับ ก็มี3ตัวเลขจับคู่วินก็ได้2ตัวบน2ตัวล่างนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบ ในสูตรนี้นะครับเอาไปวินตัวเลข ต่อไปก็นำ718 6 5 5 9นำมาตั้งนะครับก็ใช้หลักหน่วยล่างคือเลข9นะครับ เป็นตัวเลขแรกเลยนะครับ ในงวดนี้นะครับ9บวก2ก็เท่ากับ11ลงท้าย1เอาเลข1 1บวก6ก็เป็น7นะครับ หลักร้อยบนมี917นะครับงวดถัดมาวันที่ 16/10/67 ออก482 962 2ตัวล่างออก00นะครับ เลข9มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ก็เข้าไปหลักร้อยบนเลยนะครับเลข9นะครับ เป็นสูตรที่ เหลือเชื่อนะครับ ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้นะครับเอาหลักหน่วยล่างมาเป็น หลักร้อยบนได้ยังไงนะครับ ทำไมเป็นแบบนี้นะครับเลข <laughs> ก็เป็นความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะครับก็สามารถ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตัวเลขนะครับ สามารถต่อแขนต่อขาวิ่งหนีก็ได้นะครับ ก็เป็นความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะครับ เลข9นะครับหลักหน่วยล่างก็กลายมาเป็นหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ ก็นำ482 962 00นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยบนนะครับ3เลข หลักหน่วยล่างออก0นะครับก็0มาเป็นตัวเลขแรกเลยนะครับจากนั้น0ไปบวก2ก็เป็น2 2บวก6ก็เป็น8นะครับ ซึ่งวันที่ 1/11/67 ออก536 044 2ตัวล่างออก32ครับ เลข0นะครับก็มาเข้านะครับหลักร้อยบนอีกแล้วนะครับท่าน ผู้ชม ก็มีอาการ I love you แล้วนะครับ ตอนนี้พูดมากไปนะครับ <laughs> ก็เข้าไปหลักร้อยบนนะครับเลข0นะครับ ก็เป็นการบรรยายให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อ อรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ ก็เข้าหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนเข้า0อีกแล้วนะครับ ก็เอาหลักหน่วยล่างมาเป็นหลักร้อยบนได้ยังไงครับ คิดได้ยังไงครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ <laughs> เอาสมองส่วนไหนคิดนะครับ <laughs> ตัวเลข ก็เป็นความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะครับ เหลือจะเชื่อนะครับ <laughs> ไม่เชื่อท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับ ก็ตัวเลขก็มีให้ดูนะครับ ต่อไปก็นำ5 3 6 0 4 4 3 2นำมาตั้งนะครับ หลักหน่วยล่างคือ2นะครับ ก็เอา2มาเป็นหลักร้อยบนตัวเลขแรกเลยนะครับ2ก็มาวางตำแหน่งแรกเลยนะครับ <laughs> ฉะนั้น2บวก2ก็เป็น4 4บวก6ก็เท่ากับ10ลงท้ายส่วนเลข0หลักร้อยบนทำได้240นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ งวดถัดมาวันที่ 16/11/67 ออก 187 221 38 นะครับ ตัวเลขก็เข้านะครับ ซึ่ง ผมก็ ให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขนะครับ ว่า มาจริงหรือไม่นะครับ <laughs> ก็เป็นความ มหัศจรรย์ พันลึก ลึกล้ำ นะครับ ว่าตัวเลขก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ สิ่งที่แน่นอนก็คือเอาหลักหน่วยล่างมาวางเป็นหลักร้อยนะครับ <laughs> ก็เข้าไปอีกแล้วนะครับ หลักร้อยบน ต่อไปก็นำ187 221 38นำมาตั้งนะครับ หลักหน่วยล่างคือ8นะครับ เอา8มาเลยนะครับ เป็นหลักร้อยบนนะครับ เป็นตัวเลขแรก จากนั้น8ไปบวก2ก็เท่ากับ10ลงท้ายส่วนเลข0 0บวก6ก็เป็น6นะครับ หลักร้อยบน3เลขมี806นะครับ วันที่1/12/67 ออก 669 843 2ตัวล่างออก61นะครับ อ้าวเลข8มาเข้าหลักร้อยบนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ทำไมเข้าอย่างนี้นะครับก็เลขเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงการ้องนะครับ เกือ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 เยาวะเยาวะ <laughs> ก็ เข้าเลข8นะครับ หลักร้อยบนนะครับ ก็เป็นความมหัศจรรย์ พันลึกของตัวเลขนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่สามารถล่วงรู้ว่าออกแบบนี้ได้ยังไงนะครับ มาดูนะครับ ออก6 9 8 4 3 6 1นะครับ หลักหน่วยล่างคือ1นะครับ เอา1มาวางเลยครับ เป็นหลักร้อยบนนะครับ ตัวเลขแรกเลยครับ1จากนั้น1ไปบวก2ก็เป็น3 3บวก6ก็เป็น9นะครับ หลักร้อยบนมี139นะครับ วันที่ 16/12/67 ก็รอผลออกนะครับ ก็เป็นการเฉลยคำตอบแล้วนะครับ หลักร้อยบนจะมา1หรือไม่นะครับ ก็รอลุ้นผลนะครับ เพราะว่าเขาชอบออกแบบนี้ ในเมื่อชอบออกแบบนี้ ผมก็ยอมมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เมื่อดูแล้วตัวเลขจะวิ่งหนีจากสูตรนี้หรือไม่นะครับ ก็รอลุ้นผลนะครับ ก็พิจารณาเอาเด้อนะครับ ก็เป็นตัวเลข เอาตัวเลขหลักหน่วยล่างนะครับ มาเป็นหลักร้อยบนเลยนะครับ จะเข้าอีกหรือไม่ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอานะครับ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิตินะครับ ก็จบ การบรรยายแล้วนะครับสำหรับ แนวทางตัวเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ